สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 เดือนธันวาคมค่ะ วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ ขอให้พ่อๆทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ รวมถึงแม่ๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามีงานทับทิมแท้แล้วก็พลอยแท้นะคะ ก็คือพลอยแท้แล้วก็มีงานแก้วโป่งขามนะคะ2แถว ส่วนแถวด้านบนนี้นะคะ ก็คือเป็นที่ขายไปแล้วเมื่อวานนะ อันนี้นะคะ 1 2 3 4นะคะ4แถวนี้แถวที่1ที่2 3 4ก็คือขายออกไปแล้ว แล้วก็มีบางวงที่ช่างกำลังทำไซส์ให้อยู่นะคะ ก็จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะใครต้องการสั่งเพิ่มนะ มาดูกันได้เลยในไลน์นี้ต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรหรือแอดไลน์เช่นเคยค่ะ 0988293961 0988293961 ร้านยุพินแหวนสตางค์ไม่มีสาขานะคะ มีชื่อนี้ชื่อเดียวไม่มีชื่ออื่นจ้ะ แล้วก็ต้องเป็นเสียงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตโฟกัสชิ้นงานที่ยังไม่ได้ขายออกวันนี้นะคะ ด้านบน 1 2 3 4 นี่คือขายออกไปแล้วนะ เราจะโฟกัสแต่ด้านล่างที่เราต้องการขายวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องนะคะแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มีแค่นี้เลยนะคะ ที่เราจะขายวันนี้นะคะแม่ค่ะ นะ เดี๋ยวหนูขอแบบ ขยับด้านบนขึ้นไป เดี๋ยวลูกค้าจะงงนะคะ ให้มีช่องว่างนิดหนึ่ง นี่นะคะก็คือที่เราจะต้องขายวันนี้ นะคะ สีฉ่ำๆค่ะ สวยมาก สวยมากแม่ นะ เดี๋ยวหนู แป๊บหนึ่งนะคะ ดูไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนธันวาคมค่ะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ คิดถึงลูกค้าแม่ๆทุกๆคนเลย นะ บางคนก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมสั่งอาจจะด้วยสาเหตุใดๆนะคะ ก็ดูเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ ดูเป็นเพื่อนกันก่อนได้ค่ะแม่ แค่แม่แบบเข้ามาดูหนูก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน นะคะ ด้วยการดูคลิปจบแล้วนะคะ กดโป้งให้หนู1ที หนูจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มการมองเห็นค่ะ นะคะ ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ ดูไปก่อนแล้วก็ดูคลิปจบก็กดโป้งให้หนูทีนึง หรือถ้าเคยซื้องานไปใส่นะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะ คอมเมนต์มาทักทายกันได้เลยนะคะ หนูคิดถึงทุกคนนะ ลูกค้าทางไกลต่างประเทศก็คิดถึงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่านะคะ เงียบหายไปเลย นะคะ สบายดีหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังดีไหม <laughs> 1 2 3 4 5 6ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ร้องเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ขายแบรนด์เดี๋ยวลูกค้าหนีได้ยินเสียงหนูแล้วแบบหนีเลยตายแล้วนี่มันเสียงคนหรือเสียงเป็ด <laughs> เรามาดูกันที่วงที่1นะคะ ยังมีอยู่นะ น้องว่างแค่นี้เลยนะคะ น้องว่างแค่นี้เลยที่ไลฟ์เมื่อวาน ตัวนี้เป็นวงที่1นะคะ หนูปล่อยอยู่ที่ 450 นะ น้องน่ารัก เพียงแต่น้องรอเจ้าของไซส์ 53 ค่ะ ต้องการ 54 แจ้งได้ ใครที่สั่งของรอบเมื่อวานก็สามารถสั่งเพิ่มได้เลย เดี๋ยวหนูจะส่งให้พร้อมกันนะคะ หรือว่าไม่ทันรอบก็จะเป็นรอบถัดไปนะ 450 บาท วงนี้นะคะ น้องสวยมากที่เห็นอยู่นี่คือลายพลอยนะคะ เป็นลายพลอยนะ คะ ไม่ใช่ตำหนินะคะ เป็นลายของพลอยคล้ายๆพลอยกิมบอเซียอย่างเงี้ยค่ะแม่ วงนี้ใส่53ค่ะ เป็นเนื้อตกผนึกแบบสวยมากแล้วของจริงอ่ะสีน้องฉ่ำนะคะ สวยจริงๆค่ะ 450 บาทเป็นไปได้ยังไงนะคะ ราคาแบบ ตายแล้วพลอยแท้ด้วยแม่ วงนี้ไซส์56 57 ใส่ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นวงที่2นะคะ วงที่2ค่ะ น้องแบบน่ารักสีฉ่ำเวอร์ ไซส์56ถึง57 สั่งได้ค่ะ ใส่ได้นะคะ เป็นงานฝังหุ้มค่ะ ทับทิมแท้ค่ะ สวยมากมีเหลือบสตาร์ด้วยนะคะ นี่เล่นไฟแบบสีฉ่ำๆ นะคะแม่ ฉ่ำมากสวยมากน้องรอเจ้าของค่ะ 450 บาท วงที่3ไซส์49 50 ค่ะ เป็นเนื้อกึ่งแก้วนะคะ ไซส์49 50 แล้วพลอยแบบนี้ แล้วเม็ดไม่เล็กนะ คุ้มมาก 450 เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากได้แบบซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าซื้อไปใส่เองนะคะ แบบสวยๆ ราคาเบาๆ ใส่แบบถ่ายคอนเทนต์วันนี้ใส่วงนี้ พรุ่งนี้ใส่อีกวงหนึ่งนะคะ เปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกวง บางคนแบบใส่เต็มเลย จัดเต็มนะคะแม่ เรามั่นใจสักอย่างอย่าไปแคร์คนอื่นนะคะ นี่ค่ะ 450 บาทแบบสวยมากกอไก่ล้านตัว นะคะ สวยจริงๆจ้า ดูไฟซะก่อน 49 50 แบบไซส์เล็ก แต่แบบจิ๋วแต่แจ๋วนี่ค่ะ แต่พลอยไซส์ไม่เล็กนะพลอยไซส์1เซนจ้า 450 บาท ส่งวันนี้ค่ะ ก่อนบ่าย 2นะ ใครที่ยังไม่โอนโอนได้เลยบ่าย 2นะคะ ใครที่ไม่พร้อมโอนก็เก็บปลายทางได้เลยนะคะ วงที่ 4 ค่ะ 450 บาทไซส์54ไซส์54น้องน่ารักเวอร์ไซส์54หนูน่ะไซส์54หนูจะใส่นิ้วนี้ได้ นะคะ ตัวนี้หนู48 49ตัวนี้50ถึง52นะคะ ตัวนี้53ถึง54หนูใส่แบบนี้นะคะ ลูกค้าบางคนบอกเออนิ้วเท่าแม่ค้าเป็นไปไม่ได้ นิ้วคนเรามันไม่เท่ากันแม่ แม่ต้องดูดีๆนะคะ นี่450 บาทจ้า น้องผีเสื้อวันนี้เซลล์อยู่ 450 นะ ไม่ใช่ราคาปกตินะ ไซส์57 58 เอาไป 450 มีวงเดียว 450 ไซส์57ถึง58 ใส่ได้ค่ะ เนื้อกึ่งแก้วใสๆแบบนี้เลย น้องผีเสื้อค่ะ ใครชอบก็เก็บเลย สวยมาก สีแบบดูสีของตัววง สีเย็นกระทอง ลูกค้าชอบจัดเลยค่ะ นะ แถวที่2นะคะ ตัวนี้ แถวที่2เดี๋ยวหนูดูใบโพยราคาก่อน 499 ค่ะ แถวที่2 499 ไซส์51 52 ใส่ได้ ไซส์51 52 ใส่ได้นะคะ นี่ ไซส์51 52 ใส่ได้ แล้วสีแบบนี้แม่ สีแบบนี้สวยมาก สีแบบมะเหมี่ยวเข้มๆ เนี่ยค่ะ เขาจะคนละสีเห็นไหมคะสวยมากแล้วดูไม่น่าเบื่อเพราะเขามีเหลือบสตาร์เนี่ยค่ะ 499 ใครชอบก็เก็บเลยนะจ๊ะ วงที่2 499 เท่ากันไซส์60 ค่ะ ต้องการ 61 แจ้งได้จ้ะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆนี่จ้ะ ตอนนี้หนูใช้โคมไฟอันเดียวนะ หนูไม่ได้แบบ เพิ่มแสงอะไรนะคะ มีโคมไฟเล็กๆอันเดียวเท่านั้นนะคะ ไลฟ์แบบบ้านๆ และหนูก็เป็นคนแบบบ้านๆนะคะ กินปลาร้าส้มตำจ้า นะคะ เป็นคนบ้านๆ ของโปรดคืออะไรไร้สาระนิดนึง ของโปรดหนูนะคะ เป็นอาหารอีสานค่ะ อ่อม แกงหน่อไม้หมกนะคะ ยิ่งอะไรที่มีปลาร้านี่คือชอบหมดนะ ชอบมากนะคะ ปลาร้าสับนะ แต่หนูไม่กินดิบ หนูชอบผัด หนูชอบแบบเอามาผัดให้สุกนะคะ แถวที่2วงที่3ค่ะไซส์53วงนี้ไซส์53ค่ะ สวยมาก เป็นพลอยแบบลายพลอยคล้ายๆกับทับไพลินทาบิเซ่นะคะเขาจะมีลายพลอยเหลือบสตาร์แบบนี้คล้ายๆไพลินทาบิเซ่ถ้าลูกค้าประจำหนูจะรู้ว่าไพลินทาบิเซ่สวยแบบไหน อันนี้สวยเหมือนกันเลย คล้ายๆคล้ายๆไพลินทาบิเซ่เลย เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นทับทิมเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยพวกนี้ใช่หมด นะคะ ความสวยของเขาอะคล้ายๆไพลินทาบิเซ่เลย นะคะ สวยจริง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้550นะ แถวที่2วงที่3 550วงที่4ก็550นะคะ ไซส์54ค่ะ ตัวนี้เป็นไพลิน ตัวนี้ไซส์50ไพลินสีน้ำเงิน ไม่ค่อยมีมานะ ใครเก็บไพลินเก็บเลยนะคะ ไม่ค่อยมีมานะ แล้วเวลาของหมดนะมาถามหนูหนูแบบ เซลล์นะคะ เพราะว่าเวลามีลูกค้าหายเลย แต่เวลาแบบหมดแล้วลูกค้าค่อยเข้ามาอย่างเงี้ย วงนี้ไซส์54ว่างวงเดียวนะ ไซส์54ค่ะ ใครชอบก็เก็บเลยจ้า แล้วก็วงที่5นะคะ ไซส์59 550 บาทเช่นกัน ตัวนี้เป็นบางกระจะนะคะ เป็นบางกระจะนะ สีเขียวขี้ม้าแบบนี้เลย ไซส์59ค่ะ ต้องการ60แจ้งได้550 บาทค่ะ แล้วก็มาดู เดี๋ยวนะ แถวที่3นะคะ ตัวนี้550 บาทเช่นเดียวกัน ไซส์53 54ใส่ได้53 54ใส่ได้ค่ะ แถวที่3วงที่1ไซส์53 54ใส่ได้ค่ะ ทับทิมสีชมพู สวยมาก ชมพูกีบบัว อมม่วงนิดๆนะคะ แล้วก็วงที่2ค่ะ ไซส์56 550 บาทเช่นเดียวกัน เป็นเนื้อกึ่งแก้วนะคะ มีเหลือบวิงวิงแวบแวบน้องดูไม่น่าเบื่อนะ เป็นชมพูอมโอรสแบบนี้เลยนะคะ550 บาทค่ะ ลายสวยมากน้องน่ารักเป็นงานฝังหุ้มนะคะ เก็บขอบลายกระเป๋านะคะ แบบเรียบร้อยนะ ไม่สวยไม่ส่งนะคะ ไซส์56ค่ะ ไซส์56ค่ะ นี่ดูการเก็บขอบกระเป๋าของช่างละเอียดละออไม่มีหยิกหยิกหยักหยักนะคะ ชอบก็จัดเลยจ้ะ แล้วก็ไหมทองนะคะ ไหมทองนะ เมื่อวานบอก58นะคะเอาไป55เลยวันนี้มีวงเดียวค่ะไซส์59ไหมทองเส้นฟุ้งๆนะ เดี๋ยวหนูขยายให้ดูนี่ค่ะ ฟุ้งแบบนี้เลยไซส์59 550มีวงเดียวค่ะ ชอบก็เก็บเลย เส้นไหมฟุ้งๆความหมายนะคะ เกี่ยวกับการค้าขายร่ำรวยนะ เงินทองค่ะ ไหมทองค่ะ 550น้องเต่านะคะ น้องเต่า580บาทนะน้องเต่า580บาทค่ะ <coughs> แถวที่3วงที่4ไซส์50 51ใส่ได้50 51ใส่ได้ค่ะสวยมากพลอยสวยจริงๆน้องเต่านะคะเป็นงานฝังหุ้มด้านล่างเป็นแบบนี้ค่ะ น้องเต่าของเราเวลาใส่ก็เอาหัวขึ้นนะ50 51ค่ะอุ๊ยสวยแม่อุ๊ยหนูใส่ได้พอดี เอ้ย <laughs> หนูใส่ได้พอดีมีความแบบคิดแวบหนึ่งอยากจะได้ซะอย่างนั้นนะคะ ชอบก็เก็บเลยน้องเต่าจ้า580บาทวงที่5นะคะไซส์55 56ค่ะสีแบบนี้เลยแม่สีแบบนี้เลยสีสวยมากแล้วก็มีเหลือบสตาร์ด้วยนะคะสีสวยจริงๆนะคะบางคนแบบดูสีไม่ค่อยชัดเนี่ยน้องสวยนะคะสีแบบนี้เลยสีแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ สีแบบนี้เขาไม่ค่อยมีมาค่ะ ตัวนี้50 51ค่ะ ตัวนี้55 56 55 56ค่ะ แล้วก็วงที่6แถวที่3นะคะไซส์62นี่ค่ะชอบวงไหนก็เก็บเลยวงนี้62วงนี้55 56ค่ะวงนี้50 51น้องเต่านะคะสีแบบนี้เลยค่ะ วงละ580บาทจ้ะชอบก็เก็บนะคะวันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้วงที่แถวที่4วงที่1โมลานะคะว่างแค่นี้เลยวงนี้ไซส์53ไซส์53โมลาค่ะไซส์53 650บาทนะคะ650บาทค่ะโมลา นะ อ๋อขออภัยค่ะวงนี้590วงนี้590นะคะขออภัย แถวที่4วงที่1 590ค่ะโมลาสวยมาก นี่ เม็ดไม่เล็กนะจ๊ะเม็ดไม่เล็กจ้ะ590บาทสวยมากค่ะโมลากินอาเกต วงที่2นะคะเม็ดนี้เขาจะใหญ่กว่ากันนะ650บาทนะคะไซส์56 650บาทค่ะเขาจะใหญ่กว่ากัน650บาทเม็ดเขาจะใหญ่กว่ากันนะคะแม่650บาทค่ะสวยมาก โมลากินอาเกตค่ะ ชอบก็เก็บเลยจ้ะ <coughs> แถวที่ 4 วงที่ 3 ค่ะ ไซส์ 60 61 <coughs> ตัวนี้เป็นบางกระจะนะคะ เป็นบางกระจะค่ะ สีออกเขียวขี้ม้าเข้มนะคะ เป็นบางกระจะ เป็นพลอยจันทบุรี วงนี้หนูปล่อยให้ในราคาเบาๆนะ 580 บาท 580 บาทค่ะ แล้วก็ตัวแหวนเป็นแปดเหลี่ยมความหมายดีนะคะ ลูกค้า หญิงได้ชายได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ บางกระจะค่ะ วงที่ 3 นะคะ เม็ดวงที่ 4 นะคะ เม็ดใหญ่กว่ากันไซส์ 55 56 วงนี้นะคะ 650 บาท 650 บาท เม็ดเขาจะใหญ่กว่ากันนะคะ นี่ค่ะ นะ เม็ดเขาจะใหญ่กว่ากันเป็นบางกระจะจันทบุรีค่ะ 650 บาท สวยๆแบบนี้เลยแม่มี 2 วง 2 ไซส์นะคะ แล้วก็วงที่ 5 จะเป็นไซส์ 59 60 ไซส์ 59 60 ค่ะ มีเหลือบ star เหมือนกันทั้ง 2 วง น้องมีเหลือบ star เหมือนกันทั้ง 2 วงนะคะ ที่เห็นเป็นเล่นไฟกิ้งกิ้งไปกิ้งมาเขาคือเหลือบ star นะคะ เป็นบางกระจะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบขี้หมาเข้มเลยนะคะ ชอบก็เก็บได้เลยค่ะ 650 บาทมี 2 วงค่ะ นะคะ วงนี้สวยมากน้องรอเจ้าของไซส์ 59 60 650 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็เม็ดใหญ่กว่าตัวนี้นะ เนี่ยค่ะนะคะ เม็ดใหญ่กว่ากันนิดนึง ชอบก็เก็บเลยด้านข้างเป็นลายแบบนี้ค่ะ เป็นบางกระจะค่ะจันทบุรีเก็บได้เก็บเลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีมา นี่คือถือว่าใหญ่เม็ดใหญ่แล้วนะคะที่มีมานะ ก็คือถ้ารอบนี้หมดก็คือไม่มีนะคะ มีแค่นี้จริงๆ ไซส์ 59 60 650 บาทค่ะ แถวที่ 4 วงที่ 6 นะคะ แถวที่ 4 วงที่ 6 ค่ะ มีเหลือบ star เหมือนกันจ้ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทับทิมน้ำผึ้งนะคะ มี star 2ดวงนะ แล้วก็มีลายบั้งแบบนี้เขาเรียกบั้งนะคะ เหมือนกิมบั้งนะคะ ลูกค้าเป็นบั้งนะคะ สีชมพูอ่อนๆคาด แล้วก็ตัวเม็ดส่วนมากเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองน้ำผึ้ง ไซส์58 ไซส์58 ต้องการ 59 แจ้งได้นะ วงนี้นะคะ 750 นะ 750 ค่ะ มี star 2ดวงน้องรอเจ้าของอยู่หายากนะคะพลอยที่จะมี star 2ดวงนะ ใครเก็บได้เก็บเลยนะคะ แล้วก็แถวที่ 5 นะคะ น้องเป็นแก้วปวกรวมสีนะคะ ไซส์ 52ถึง53 แก้วปวกรวมสี ไซส์ 52 53 วงละ 380 บาทค่ะ ไปเร็วๆเลย แถวที่ 5 วงที่ 2 ค่ะ ไซส์ 54 380 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ปวกทองค่ะ วงที่3นะคะไซส์55แก้วกาบค่ะแก้วกาบประกายรุ้ง380 บาทแก้วกาบทองประกายรุ้งค่ะ วงที่4นะคะไซส์62ไซส์62ค่ะ วงนี้เอาไป499นะขออภัยค่ะเอาไป399เอาไป399ค่ะกาบทองประกายรุ้งค่ะ มีบ้างคาดยาวเป็นเสือนอนกินนะคะหน้าแก้วใสกิ๊กใครชอบก็เก็บวงนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนึงนะไซส์62ค่ะสวยมาก วงที่5ค่ะไซส์55 450 บาทปวกสีขาวแก้วปวกสีขาวบริสุทธิ์450 บาทนะคะวงที่5แถวที่5ค่ะ สวยมาก นะคะ แล้วก็วงที่6นะคะ ไซส์55 56ใส่ได้แก้วปวกรวมสีแก้วปวกรวมสีค่ะดูมีมิติแล้วก็มีกาบสีขาวด้วยนะคะแก้วปวกรวมสีมีรุ้งมีกาบสีขาวด้วยนะคะเลิศมาก550 บาท นะคะ ขออภัยหนูขาย450นะลายนี้หนูขาย450วันนี้นะคะ อ่ะแล้วก็วงนี้นะ450เอาไปเลยนะคะ450เท่ากันนะ ไซส์54 55ค่ะไซส์54 55แก้วกาบทองประกายรุ้งค่ะ450 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูใส่ให้ดู ใครแคปได้แคปเลยนะคะ3วงนี้นะราคา4วงละ450 บาทวงละ400 บาท450 บาทนะคะแถวที่5วงที่5วงที่6และวงที่7นะคะแถวที่5วงที่6แถวที่5วงที่7แถวที่5นะคะ5 6 7นะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวงงอยู่แถวที่5เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าอยู่แถวที่5ทั้ง3วงนะคะวงที่5วงที่6และวงที่7ค่ะ5 6 7ค่ะลูกค้าชอบวงไหนก็เก็บเลยนะหนูปล่อย450 บาทนะคะวันนี้ อ่ะ เก็บได้เก็บเลยจ้ะเก็บได้เก็บเลยค่ะงานแก้วนะหมดแล้วนะคะแถวสุดท้ายวงที่1 450 บาท450 บาทค่ะแถวสุดท้ายวงที่1ตัวแหวนนะคะเป็นไซส์59 60ค่ะ วงที่2นะคะไซส์56 57ค่ะเป็นพิรุณนะคะแบบนี้เลยแล้วด้านพื้นด้านล่างเป็นทรายคำสีขาวนะคะ พิรุณทองค่ะ เอาไปวงละ550 บาทค่ะลายนี้นะคะแถวสุดท้ายวงที่3ไซส์61 550 บาทค่ะ550 บาทค่ะใครชอบก็เก็บเลยนะ วงที่4ค่ะไซส์60 61 550 บาทตัวนี้เป็นแก้วปวกค่ะ วงที่5ค่ะ ไซส์60 61วงนี้นะคะเอาไป550 บาทเช่นเดียวกันค่ะ550 บาทหมดแล้วนะคะปวกทองตัวนี้สวยมาก วงที่6นะคะไซส์57 58เอาไป550 บาทค่ะปล่อยให้เลย550 บาทนะวันนี้ใครชอบก็เก็บ ส่วนตัวนี้ไหมทองน้องลดไม่ได้นะยังอยู่ที่699เพราะเป็นราคาลดแล้ว699ค่ะไหมทอง ตัวแหวนนะคะเป็นไซส์59 60 699สวยมากนะคะไหมทองค่ะแล้วเม็ดใหญ่ด้วย วงสุดท้ายไซส์57ค่ะแก้วปวกรวมสีและพื้นด้านล่างเป็นทรายขามแก้วปวกนะคะเมตตามหานิยมเก็บได้เก็บเลยนะคะ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะแม่ค่ะ หมดเพียงเท่านี้นะคะแถวที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6นะคะสนใจวงไหนโทรหรือแอดไลน์นะคะ 0988293961 0988293961 ลูกค้าที่สั่งของมาแล้วสามารถสั่งเพิ่มได้เลยส่งพร้อมกันนะคะไม่ทันส่งรอบถัดไปไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้โชคดีปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยมั่งมีเงินทองเป็นที่รักของผู้พบเห็นทุกๆคนแล้วก็ขอพรนี้กลับมาหาหนูด้วยนะคะกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ